มาสวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการฟังเพลง JOOX นะฮะแบบไม่จำกัดนะฮะแบบฟังไปทุกวันอะไรอย่างนี้นะฮะก็ มาเริ่มกันเลยละกันนะฮะสำหรับวิธีการฟังเพลงฟรีสำหรับแอป JOOX ตัวนี้นะฮะก็ขั้นตอนแรกนะครับ เราจะมี สาม แอปพื้นฐานนะที่ต้องมีติดเครื่องไว้ก่อนนะฮะก็จะมีแอป JOOX ฟังเพลงนั่นเองนะครับ แล้วก็ต้องมี Facebook ด้วยนะฮะไม่มีก็ไม่เป็นไร แต่ทุกเครื่องก็ต้องมีอยู่แล้วนะ Facebook นะ แล้วก็จะเป็นแอป WeChat นี่ฮะสีเขียวนี่นะ WeChat นะฮะ ก็ไปหาโหลดกันมานะจะมีสามโปรแกรมนี้นะหลักๆนะที่จะฟังเพลง JOOX ได้ทุกวันนะฮะ ก็ขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้เราเปิดแอป JOOX ขึ้นมานะฮะแล้วก็มันจะเด้งมาหน้าแรกนะฮะ แล้วก็เราสังเกตตรงนี้นะครับจะมีรูปโปรไฟล์ของเรานะให้เรากดไปที่รูปโปรไฟล์ของเราเลยนะฮะวิธีขั้นตอนทำนะ ป้าบเข้าไปแล้วก็มันจะเด้งมาหน้านี้นะฮะนี่ก็จะมีรูปเราแล้วก็วันหมดอายุนะฮะตอนนี้ หมดอายุวันที่สิบเก้าเดือนสาม สองพันหกสิบนะ นะประมาณนี้นะแล้วก็ขั้นตอนต่อไปนะฮะ อะไรวะเนี่ย นี่ขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้เรากดไปที่ JOOX vip นะกดตรงนี้นะรูปเพชรนะฮะกดปึ๊กเข้าไปแล้วก็มันจะเด้งมาหน้านี้นะฮะ แล้วก็มันจะบอกว่าแชร์ มันก็จะมีบอกว่าแชร์แล้วก็ได้ รับ VIP ฟรีนะฮะเราก็เลือกไปที่ การแชร์ประจำนะครับ ประจำวันนะ VIP หนึ่งวันนะฮะก็คือ อธิบายง่ายๆ คือให้เรามาแชร์ตรงนี้นะครับ ทุกวันนะเวลาเดิมก็ได้นะ แล้วก็เราจะได้ VIP วันต่อวันนะฮะก็แค่แชร์นะไม่ถึงหนึ่งนาทีไม่ถึง ไม่ถึงสิบห้าวิด้วยซ้ำนะฮะในการแชร์แต่ละครั้งเราก็ได้ฟังเพลงฟรีทั้งวันนะฮะก็กดไปที่ตรงนี้นะฮะรางวัล VIP หนึ่งวันนะ นี่ก็มันจะเด้งมาหน้านี้นะมันจะให้เราเลือกเพลงนะว่าจะแชร์เพลงอะไรนะ ถ้าใครไม่ซีเรียสก็กดแชร์ไปเลยก็ได้นะฮะแล้วก็ มันจะถามว่าจะแชร์ไปที่ WeChat หรือว่าแชร์ไปที่ Facebook นะฮะ ก็เราก็เลือกปกติก็เลือกแนะนำให้เลือก WeChat นะฮะเพราะว่าถ้าแชร์ไปที่ Facebook ของเรานะฮะมันจะไปที่หน้าวอลของเรานะครับ อาจจะ ใครอาจจะไม่ชอบนะฮะไปแชร์ไปนะ ผมแนะนำให้ใช้ WeChat นะแชร์ไปตรงนี้นะเพราะเราก็กด WeChat เข้าไปนะครับ แล้วก็จะเด้งมาหน้านี้นะ มันก็จะขึ้นโพสต์นะ แล้วก็แค่กดคำว่าส่งตรงนี้นะครับ กดปุ๊บเข้าไปไม่ต้องพิมพ์อะไรก็ได้นะฮะ แล้วก็มันก็จะบอกว่า ได้รับ VIP หนึ่งวันต้องการ VIP ฟรีเพิ่มอีกหรือเปล่า หรือว่ามันจะมีอีเวนต์ต่างๆนะครับเราก็ทำไปถ้าเราอยากได้นะ แต่ว่าถ้ามีไอ้นี่ขึ้นมาก็คือเราได้ VIP แล้วนะครับ แล้วก็ ให้เรากดกากบาทออกแล้วก็ไปที่หน้าแอปเลยก็ได้นะครับ นี่นะฮะก็เมื่อกี้บอกว่า มันหมดวันที่ สิบเก้า นะครับ ตอนนี้ก็หมดวันที่ ยี่สิบ เดือนสามแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวมาดูชัดๆนะฮะ ว่าได้จริงหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะฮะ นี่นะฮะนี่คือรูปก่อนหน้านี้นะครับนี่ครับวันที่สิบเก้าเดือนสามนะฮะ ตอนนี้วันที่ยี่สิบแล้วนะฮะเนี่ย ก็คือได้มาแล้วนะฮะ ก็ขั้นตอนง่ายๆนะครับสำหรับ การทำ VIP สำหรับแอป JOOX ตัวนี้นะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะฮะแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับถ้ารู้อะไรใหม่ๆเดี๋ยวจะมาแนะนำอีกนะครับก็สวัสดีครับผม